เวอร์เลยเวอร์เลย ไม่แน่ใจว่าทำอย่างนี้หรือเปล่า พิราบใช่ปะถึงซ้ำห้าร้อยเข่งโอโม นี่ love นะหญิงร้อนสะใจมากปลาดาวลินนะคะหมูแดงนะคะนิ่มหลุดปากเลยอ่ะ นี่นะทุกคนเราจะพากินข้าวเช้าแบบฮ่องกงฮ่องกงแบบ traditional มากๆ คือ original ของฮ่องกงเลยว่าเขากินข้าวเช้ากันยังไงนะคะเรามาอยู่ที่ร้าน เช้าแบบฮ่องกง ฮ่องกงนะคะโอ้เหมือน after you after yum เลยนี่เป็นชาทีด้วยเย้เลิศมากถ้าเป็นยังไงคะพอพอใช้ได้ไหมคะ เหมือนบ้านเราเลยใช่ไหมแต่ว่าเป็นราคาฮ่องกงใช่เพราะว่าใส่สีขาวทุกคนแล้วอืมอืมมักกะโรนีเวอร์เวอร์เลยเวอร์เลย ต้องระวังเรื่องการกระเด็นจริงเพราะว่าใส่สีขาวทุกคนเลยเป็นข้าวเช้าที่แบบทานมักกะโรนีตอนเช้า toast ชุบไข่เนาะชุบไข่แล้วก็ ใส่ butter อีกทีหนึ่งเดี๋ยวขออนุญาตชิมหนึ่งคำนะคะ อือหืออ้วนแล้วมันมากจานนี้สองร้อยแคลอรี่ อร่อยไหมในราคาเท่าไหร่นะคะ Thank you so much บ๊ายบายอันนี้คุณคุณป้าเจ้าของร้านนะคะเปิดเจ็ดโมงถึงชื่อร้านว่าวักวักหลกวักหลก วักหลกวักหลก เป็นร้านที่ได้รับรางวัลเยอะมาก ร้านนะคะเขาก็จะมีน้ำแบบว่าน้ำร้อนแบบว่าให้เราลวกๆไม่แน่ใจว่าทำอย่างนี้หรือเปล่านะคะแต่ว่าที่ที่แน่ๆเนี่ยก็คือมันจะต้อง เอาช้อนวางลวกๆจุ่มไปนะคะน้ำชานี้อาจจะทานได้น้ำชานี้อาจจะทาน เป็นเมนูของทางร้านนะคะยำฉาคือสังเกตได้ว่าเมนูเนี่ยไม่ได้มีอะไรถูกเลยทุกคนอย่างติ่มซำเนี่ยก็จะจานละประมาณสองร้อยห้าสิบ ทุกอย่างในฮ่องกงคือแพงมากมือนี้ให้เดาว่าน่าจะประมาณเท่าไหร่คะนี่เดาว่าประมาณ สี่พัน หรอ ประมาณ สี่พัน บาทไหมเออ
ฉันว่าเกินอ่ะเพราะว่าอย่างละห้าร้อยห้าร้อยห้าร้อย
หรอแพงฉันว่าเกิน แพงมาก อันนี้คือนกนกพิราบใช่ปะ นกน้อยอุไรพร วุ้นเส้นเนาะ สามห้าร้อยเข่งมาแล้วเปิดหนึ่งอังสาวเปิดโชว์เลยค่ะ เข่งที่หนึ่งเข่งที่สองโอโมเข่งที่สามโอโมเข่งที่สี่ว้าวน้องน่ารักมากซาลาเปาไส้หมูนะคะตัวนี้จะเป็นไฮไลท์เลยเดี๋ยวเราจะบีบบีบโชว์โชว์ นี่ฮักเก๋าตีนไก่ เราจะมาดูนะคะซาลาเปา จ่องนี้ใช่ปะ นี่ เริ่มเลยไหมเริ่มเลยนะสองสาม กลัวมันหกอ่ะเอาไงสองสาม ว้าวเวอร์มากว้าวว้าวเวอร์มากครับ อืมเนื้อไข่เค็มอร่อยแกนี่ดีมากขนมจีบเวอร์เกินแกขนมจีบเวอร์เกินจะลองชิมขนมจีบดูนะฮะว่า อืมกุ้งเรื่องมาก จะเหมือนหอยทอดบ้านเราไหมฮะอร่อยไหมฮะรสชาติเป็นยังไงนะคะหอยทอดกรอบๆไปเลยนี่กิน อืมอืมนี่ว่าอร่อยกว่าบ้านเรามันมีความนิ่มเหมือนกินไข่เจียว หอยนางรมเหมือนเป๊ะแต่น้ำจิ้มบ้านเราอ่ะเวอร์กว่าแต่หอยทอดของเขานิ่มกว่านะฮะทุกคน อุ้ยเวอร์มากหอยลาย พี่เชต้องชอบแล้วพี่เชชอบกินหอย จริงทุกคนจะบอกว่าถ้าซูมไปในคนนั้นอ่ะเขาเป็นเจ้าของร้านอาหารเกาหลีคล้ายๆแบบอาจารย์ยิ่งศักดิ์เลยนะถ้าเปรียบเป็นเหมือนบ้านเราเนี่ยคือเป็นแบบว่าเป็นเจ้าของร้านอาหารแบบเซมาอึนแล้วเจ้าของร้านฮ่องกงพันจอม ก็เขาก็เป็นคนสร้างชื่อร้านว่าฮ่องกงแสดงว่าเชียร์น่าชอบมาฮ่องกงมากบุ้งหม้อดินนะคะอุ้ยเวอร์อยู่นะต้องร้อนมากแน่ๆเลยค่ะ กลิ่นแบบว่าไอเนี้ยลอยเลยอะกลิ่นเต้าเจี้ยวอะโอ้ เป็นผัดผักบุ้งที่แบบกลิ่นปลาเค็มลอยหืมร้อนสะใจมากใช่เป็นใส่ปลาเค็มจริงด้วย นี่ love นะหญิง อันนี้คือปลาดาวลินนะคะ โอ้มีเส้นเหรอ เลิศว้าวเลิศมาก อืมข้าวต้มแห้งอ๋อแล้วเขาบอกว่าใส่นี่ไรพอกซอยมันจะเป็นซอสของมันนะฮะจะใส่ครึ่งนึงก่อนแล้วกันว้ายเป็นเหมือนซีอิ๊วดำทุกคน หมูแดงนะคะหกชิ้นในราคาหกร้อยหมูแดง signature ของทางร้านสิวฉาวนะคะจะมีทาโร่ด้วยแล้วก็จะมีกุ้งจะเหมือนผัดไทยนะคะ ถ้วยละสามร้อยบาทจริงเหรอแรงมากซึ่งเราทำเองได้เลยนะเงี้ยเป็นน้ำซุปวิเศษจากเอ่อน้ำจากสมุนไพรฮ่องกง
แนะนำอ่ะพันห้าสี่คนก็เลยแบบ
แรงมาก
อันไหนที่ห้ามกิน
จริงปะอาจารย์รีวิว
มันจะมีอันหนึ่งที่ไว้ล้าง
หืม
ตะเกียบ
หืม
นี่น่าจะชา
มันนิ่มหลุดปากเลยอ่ะอันนี้เรื่องจริงเดย์ไม่เคยกินหมูที่แบบนิ่มหลุดปาก
อันนี้ไม่กินเอาไว้ล้าง
หืมเวอร์จริงหญิงมันเกินไปมาก อืมเหมือนผัดไทยเลยนะละลายเลยหญิง เกินปะ หืมจริง ข้าวผัดปูนะคะเวอร์มาก เกินอูมันดิ้งเด้งๆเลย ก๋วยเตี๋ยวหลอดสูตรลาจีใกล้ตั้งนะคะก็จะเป็นเนื้อไก่ปะหรือเนื้อกบเนื้อไก่นะคะข้าวผัดคือจอยมาก คนก็เริ่มมากันแล้วนะฮะ